มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ สวัสดีครับครับ วันนี้ก็จะเป็นของเล่น Go-Busters ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อของเล่นซีรีส์ Go-Busters เลยนะ เพราะว่ามัน เพราะว่าดูแล้วมันประการประกอบมันแปลกดี เหมือนเหมือนจะเป็นเทคโนโลยี แต่ก็เหมือนเหมือนจะเป็นพวกชนเผ่านะ นี่ก็จะเป็นโหมดของสิงโตก่อนนะ เสียดายอะระบบเสียงเสีย เนี่ยมันไม่ติดอะเสียดายมากเลย ซึ่งตัวนี้มันก็จะสามารถให้ Go-Busters เอทเนี่ยขึ้นไปขี่ได้ด้วยนะจะให้ Go-Busters เอทขึ้นไปขี่ใช่ไหม ก็เสียบลงไปแบบนี้ อันนี้ตรงข้างหลังนี้ ตรงนี้ให้ติดได้ปึ๊บก็ตอนแรกก็ขี่เป็นแบบของอันนี้ก่อน Animal Mode ก่อนอ่า แล้วก็เอามือมาจับอย่างนี้ปึ๊บอืม ต่อมาก็จะขี่เป็นในโหมดของมอไซค์พับขาขึ้น ถอดหางออกก่อนปึ๊บอืมพับขาขึ้นแบบนี้ถอดตรงหัวออก เพื่อจะเอาหัวไปเป็นลูกล้อนะอืมอืมแล้วก็เอาตรงแล้วก็นี่อ่ะเออก็จะเป็นรูปรถแบบนี้ มอไซค์แบบนี้ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราก็จะแปลงร่างเป็นตัวหุ่นยนต์เลยนะ ทาเทกามิไลโอนะ ก็ต้องถอดนี่ออกก่อนปึ๊บก็พับขาลงมาทั้งสองข้างกางขาออก ต่อมาเราก็ต้องมาถอดตรงลูกล้อนี่ออกก่อน อ๋อ อืม ตรงแขนอย่างนี้ อ่ะถืออาวุธหน่อยอึ๊บ อ่าเสร็จแล้ว Tategami Lioh นะ เนี่ยแหละเป็นตัวที่ทำให้เราตัดสินใจ อยากซื้อโกบัสเตอร์เลยนะ อ๋อ อ่ะหลังจากเป็น Tategami Lioh แล้วนะเดี๋ยวต่อไปเราจะเปลี่ยนร่างเป็น Go-Busters Lioh นะนะถอดตรงนี้ออกก่อนอึ๊บ ถอดหน้ากากข้างหลังออก แล้วก็ถอดอาวุธออก แหม อืม พับขึ้นไป จริงๆแล้วว่าตรงเนี้ยมัน รับน้ำหนักมากเลยนะแต่เขาก็ออกแบบมาเป็นแบบแข็งแรงเลยนะ นะ พับขา อ่ะ เสร็จแล้วก็เป็น Go-Busters Lioh นะ ก็มีความแปลกใจเล็กน้อยนะ ว่าทำไมถึงไม่ใช้อาวุธตัวเอง อันนี้ อืม อ่ะ ยืนเทียบกับ Go-Buster Ace หน่อย อืม คนละขนาดเลย มาถึงร่างสุดท้ายแล้วนะ ร่างนี้สูงมากๆ ก็เหมือนเอา ตัวนี้ไปแทน โกบัสเกสโกบัตเตอร์ก็ถึง เริ่มจากเท้าเลยนะ ก็ เอาขึ้นไปวาง ทีละข้าง อืม ตรงเท้า เสร็จแล้วต้องถอดตรงนี้ กับถอดตรงนี้ เพื่อมาติดข้างหลัง ก็คงคิดว่าน่าจะช่วยไว้ค้ำน้ำหนักกันนะ ก็เอา ตรงนี้มาติดไว้ แบบนี้ ด้านหลังเราก็ต้องถอดมือออก อืม อืม มาติด อ้อ มา ติดตรงนี้ ของข้างนี้ ของข้างนี้ ข้างนี้ต้องถือปืนด้วยแบบนี้ อืม ก็อันนี้ก็เหมือนเดิมก็คือทำเป็นไม้เท้านะ เหมือนกับตอนเป็นของ เกสโกบัตเตอร์เลย อืม อืม อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โห คราวนี้ใหญ่มาก เหงื่อท่วมตัวเลยกว่าจะต่อเสร็จ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ตัดสินใจซื้อมานะ ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย